โอ้เมตตามหาเฮงสวัสดีครับผม มากินข้าวโพดเนาะก็บอกข้าวโพดมาหน่อยให้มหาเฮงเลยสวัสดีครับผม เก่งครับ ตอนนี้กำลังมาสร้างบ้านชั่วคราวอยู่นะคะ ที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆทุกคน วันนี้เราจะอยู่ประมาณสัก1 เดือนนะ มาขายกล้วยขายอ้อยกันนะ ตอนนี้ปักหลักแบบถาวรมากนะคะ พวกเรานะพิกัดนะคะ อยู่ที่หลัง อะไรนะอัฒจันทร์บ่น้องมาเห็นก็เนี่ยจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บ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 เราจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชื่นใจเอาข้าวโพดมาให้น้องเมตตากับมหาเฮงด้วยเอากินเอามาถุงหนึ่งได้เลยโบเยอะ ครับครับผมน่ารักมากเลยเอาลูกโอ้เอาเมตตาด้วยเนาะโอ้เมตตายกเอายกเอาเลยบอลูก ตอนนี้ชาวช้างเลยค่ะน้องน้องช้างนะคะ มาเยอะแล้วนะคะ อยู่ที่งานช้างสุรินทร์ท่านใดที่จะมาเที่ยวงานช้าง มาเลยนะคะพี่15ถึง26นะคะ พฤศจิกายนนี้ประมาณนี้นะค่ะ